ครับก็กราบ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็สื่อมวลชนนะครับก็ขออนุญาต อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีท่านหัวหน้าจุลพันธ์นะครับ ไม่ไม่สบายนะครับตอนนี้ก็แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ผม เป็นหนึ่งในตัวแทนนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้สื่อสารกับ ทุกๆคนนะครับ กลายเป็นว่า ผมจะเดินมาให้กำลังใจทุกคนนะฮะเมื่อกี้แต่กลายเป็นทุกคนให้กำลังใจผม <laughs> ต้องขอบคุณมากนะฮะ อย่างแรกนะครับที่วันนี้อยากจะสื่อสารกับทุกๆคนนะครับเราขอขอบคุณคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกคนนะครับ ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่มีทางหายไปไหนนะครับ ทุกคะแนนเสียงคือการ เดินทางของพวกเรานะครับที่ วันนี้แต่ละคนแต่ละท่านนะครับเราหาเสียงมานะครับในแต่ละเขต แต่ละพื้นที่ทุกพื้นที่ทุกเสียงที่เข้าไปตามบ้าน จุดต่างๆนะครับทุกเสียงมีความหมายนะครับ อย่าอย่าให้หนึ่งคะแนนเสียงหมดหวังจากสิ่งที่พวกเรารู้สึกนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผมยืนยันมาตลอดนะครับวันนี้จึง อยากจะมาพูดคุยกับแต่ละท่านนะครับว่า บทบาทผมหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียนว่าถ้าวันนี้ทุกคนยังมีใจ ไปด้วยกันนะครับวันนี้ผม ไม่มีทางทิ้งพรรคเพื่อไทยไปไหนนะครับ พร้อมที่จะเดินหน้าร่วมกับ ทุกๆคนนะครับ พร้อมที่จะเดินหน้าร่วมกันกับทุกๆคนวันนี้และประชาชนชาวไทยทุกคนในนามพรรคเพื่อไทย ต่อไปนะครับจนกว่าชัยชนะจะเป็นของพี่น้องประชาชนครับ ทุกคนครับวันนี้ การพ่ายแพ้ผมคิดว่าพ่ายแพ้ได้หากการพ่ายแพ้ครั้งนี้แพ้โดยสุจริต เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำให้ชัดเจนนะครับต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเราจริงจังและไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆไปได้นะครับตรงนี้เป็นจุดยืนข้อแรกนะครับ ข้อที่สอง ผมเชื่อเสมอนะครับว่าการพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่การพ่ายแพ้ที่รู้สาเหตุ จะเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และพวกเราจะสามารถที่จะกลับมาได้ครับ และและนี่คือวันนี้ที่ที่เมื่อกี้ท่านประเสริฐพูดนะครับว่า วันนี้หากเรา รวบรวมกันสักนิดนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นในบางพื้นที่ และเกิดอะไรบ้างเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ ไม่ธรรมดานะการเลือกตั้งครั้งนี้มีหลายปัจจัยมากถ้าวันนี้ทุกคน สามารถที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับในรายเขตหรือในรายความรู้สึกในรายประเด็นต่างๆหรือแม้กระทั่งมีหลักฐานต่างๆได้ เราจะสามารถรวบรวมเรื่องนี้ แล้วเปลี่ยนเรื่องนี้เป็นคะแนนนิยมเป็นความนิยมนะครับ ช่วงเลือกตั้งผมไม่ไม่สามารถลงไปทุกพื้นที่ได้นะครับตรงนี้ผมด้วยใจจริงต้องขออภัยกับทุกๆคนนะครับ แต่เราทำดีที่สุดแล้วนะครับเราทำดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรต้องเสียใจนะครับแล้วก็ผมขอชื่นชมทีมงานแล้วก็ผู้สมัครทุกคนจากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ แน่นอนครับว่าการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นหากวันนี้เราทำให้ทุกอย่างสุจริตและชัดเจนแล้ว ผมจะเริ่มทำงานทันทีแล้วก็ไปตามพื้นที่ให้กับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ แน่นอนครับการเลือกตั้งไม่ใช่สสอย่างเดียวพรรคเพื่อไทยมีการเลือกตั้งต่างๆมากมายตลอดทั้งปีนะครับ ผมประวารณาตัวว่าไม่ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับถ้าวันนี้กรรมการบริหารพรรคนะครับ ไว้ใจ แล้วก็ทุกคนยังยืนอยู่กับเรานะครับวันนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้า ต่อไปด้วยกันนะครับ เมื่อผมออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วไม่มีทางที่จะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ห้องทำงานก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็วันนี้ขอ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะครับ ผมผมรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนที่ที่ท่านไม่ไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปในสภาได้ แต่ยังไงก็จะไม่ทอดทิ้งทุกท่านนะครับแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะกลับมาให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับผมขอบคุณนะครับครับ
ผมเข้าใจว่าหลายท่านคงจะอยากทราบนะครับว่า ในการดำเนินการของพรรคหลังจากนี้ หลังจากการเลือกตั้งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องนี้ขออนุญาตได้เรียนทุกท่านว่า คณะกรรมการบริหารพรรคและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ย จะได้มีการพบปะพูดคุยกับพวกท่านนะครับเพื่อหาข้อสรุป หลังจากนี้ ก็ดูว่าทิศทางในการดำเนินการต่อไปนั้นควรจะเป็นเช่นไรนะครับ เรื่องต่อไปของการเรียกประชุมในวันนี้ก็คือ พรรคเนี่ยอยากจะขอให้ท่าน ได้รายงานสรุปผลการเลือกตั้ง นะครับถึงสาเหตุ ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ว่าเหตุใด ในการเลือกตั้งครั้งนี้บางท่านประสบความสำเร็จ ในการเลือกตั้ง บางท่าน ไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับอยากให้ท่านได้ หาข้อสรุปว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ พรรคได้ทำ แบบสอบถามไปยัง ผู้สมัครสสทุกท่านนะครับในแบบของ Google Form เดี๋ยวจะส่งไปยัง ไลน์ของท่านเป็นไลน์บุคคลเลย นะครับ ใน Google Form นี่จะมีรายละเอียดดังนี้ผมขออนุญาตได้อธิบายเบื้องต้น ก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็เขตเลือกตั้งของแต่ละท่านว่าท่านอยู่ในเขตเลือกตั้งใด จังหวัดใด นะครับ แล้วก็อยากให้ท่านแสดงรายละเอียดถึงเรื่องผลการเลือกตั้ง ว่า ผลการเลือกตั้งนั้นเป็นเช่นไรลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สามเป็นเช่นไรนะครับ นอกจากนั้นแล้วอยากจะให้ท่านระบุสาเหตุที่ปัจจัยที่ทำให้ท่านชนะการเลือกตั้ง ในกรณีที่ท่านเป็นผู้ได้รับคะแนนสูงสุด ในแบบสอบถามยังได้ถามถึงสาเหตุว่าเพราะเหตุใดท่านไม่ได้รับคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้หรือแพ้การเลือกตั้ง นะครับ ท่านก็ให้รายละเอียดมาด้วยเช่นเดียวกันว่าเป็นเพราะใด แล้วก็พรรคอยากรับฟังข้อเสนอของท่าน สำหรับในการเลือกตั้ง ในครั้งต่อไปนะครับว่า เหตุใดเนี่ย ที่ทำให้ประชาชนมาลงคะแนนให้ท่านจงได้รับการเลือกตั้งสส ทั้งในส่วนของผู้สมัครเองและในส่วนของพรรค นะครับ สุดท้าย ให้ท่านสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในเขตเลือกตั้งท่านว่า ท่านจะต้องทำอย่างไรเนี่ย จะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งครั้งหน้า นะครับ ในเรื่องแรกเนี่ย ที่เราจะส่ง Google Form ไปเนี่ย ขอให้ท่านได้ตอบแบบสอบถามมา ภายในวันศุกร์หน้านะครับ เดี๋ยวจะส่งเป็นรายตัวให้ผู้สมัครแต่ละท่าน ภายในวันศุกร์หน้านะครับให้เวลาท่านวันนี้เป็นวันศุกร์ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ ส่วนในข้อท้ายนะครับ ในเรื่องการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งเพื่อเป็นข้อมูลประกอบ ในการพิจารณาครั้งต่อไปนั้นนะครับ ให้เวลากับพวกท่านในการไปรวบรวมทั้งหมด ประเมินข้อคิดเห็นทั้งหมดว่าเพราะเหตุใดนะครับทั้งนี้ พรรคอยากได้ข้อมูล ภายในสามสิบวันหรือภายในหนึ่งเดือนนะครับอันนี้แต่ใน Google Form เนี่ยขอภายในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าการเลือกตั้งเพิ่มเสร็จสิ้นไปไม่นานนะครับก็ขออนุญาตได้ ได้แจ้งให้กับ ท่าน นะครับ ก็แน่นอนครับ พรรคขอให้กำลังใจทุกท่าน สำหรับการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาแม้ผลการเลือกตั้งเนี่ย จะไม่เป็นไปตามที่ ที่คาดเอาไว้นะครับก็ขอให้กำลังใจทุกท่านในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจท่านแคนดิเดตของเราอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณสำหรับ ความตั้งใจที่ผ่านมานะครับในฐานะเลขาธิการพรรคแล้วก็สมาชิกพรรคทุกท่าน ท่านเป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขหนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะครับ ต่อไปขอเชิญท่านแคนดิเดตนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งได้